Jetzt.
พี่น้องผักค่ะ ผักเบิ้งเนี่ยค่ะ ผักเมืองนอก ผักเมืองเยอรมันค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นบ่นี่ค่ะ Radieschen ดอกหอมใหญ่ดอกหอมยักษ์ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พี่น้องห้าวผัก
ผักกาดหินพี่น้อง อื
ห้าวผักพี่น้อง
ม มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว
กินข้าวปลาค่ะกินข้าวปลา
อืม ผักกาดเจียวหน่อยจ้ะ
อืมปลาที่ผักกาดเขียวน้อย
อืม
ป่นปลาพี่น้องแจ่วปลาแดก โอ้ยแซ่บคัก มาเด้อพี่น้องกินข้าวร่วมกัน อืม
ดูประเทศนอก ประเทศนอก
ดูออกมาแล้วค่ะเนี่ย
Ja,
ก็ออกมาพี่น้อง
okay.
สร้างกินข้าวกับพริกกับผัก พี่น้อง
Ein bisschen scharf, aber sehr angenehm.
Sehr scharf.
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน เด้อพี่น้องเด้อแถวทงค่ะ
Angenehm scharf, ne?
เพื่อน
Das scharf?
Kann probieren, das ist so scharf ist nicht, glaube nicht.
Ja. Uh, wenn du sagst, das ist nicht scharf, dann
<laughs>
Das ist scharf.
Das ist scharf, genau.
ja, das ja.
นี่ค่ะฝรั่งกินข้าวกับพริกพี่น้องหมาตัวหนึ่งนอนเฝ้า นี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนผักกัน กินอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วนั่นป่ากันค่ะวันนี้เราอยู่ป่าเราจะมา กินอาหารที่ป่ากันค่ะเพื่อนๆ นี่เด้อค่ะ ผักเก็บเองค่ะ ผักป่าค่ะ ผักตำลึงฝรั่งค่ะนี่ค่ะ ฝักตำผักตำลึงฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นยอดผัก เอ่อ Holunder นี่กินกินแล้วถ่ายดีค่ะ เพื่อนๆนี่พี่น้อง กินแล้วถ่ายดีค่ะ อันนี้เด้อค่ะเลอผู้ใดท้องผูก ผู้ใดท้องผูกเด้อค่ะเด้ออันนี้ เป็นยาดีที่สุด เขาจะกินได้เทิงยอด เทิงดอกค่ะ เอ่อ หน่วยสุกมันเขาก็จะไปเฮ็ดเอ่อน้ำผลไม้เนาะค่ะ เป็นยาดีที่สุดนี่ค่ะ ยาแก้ท้องผูกเด้อพี่น้องนี่ใบเพิ่นค่ะ Holunder Holunderbeeren พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาต้มผัก ก่อไฟในป่าต้มผักกันค่ะ ไปก่อน นี่ค่ะเขาก็จิบ่มีเตา บ่มีเตาถ่านเนาะค่ะเขาก็จิใส่นี่ค่ะ เตาย่าง นี่ค่ะ ชีวิตป้าปาใส่ชีวิตป่ามีความสุขค่ะ ขอมีความสุขจากมือมื้อนี้ อยู่ในสวนน้องสาว งามบ่ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ อัน สิมา ถ่ายสวนผักน้องสาว เบิ่ง ผักเขาเพิ่นเพิ่นขนใหม่มาใส่ ผัก โอ้มีหมาซอยพร้อม หมาเติมซอยพร้อม นี่ค่ะผักโอ้ยดอกหอมใหญ่พี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นแน่ค่ะ ดอกหอมใหญ่นี่ค่ะเบื้องต้นเพิ่นระดับสูงขนาดใดค่ะเพื่อนๆต้มหวานขนาดค่ะ นี่ค่ะ ปลูกข้ามปีเด้อค่ะ พี่น้องอันนี้ปลูกข้ามปีได้ค่ะนี่ ปลูกไว้ตั้งแต่เอ่อ Herbst Herbst ก็ฤดูหนาวเริ่มฤดูหนาวเนาะค่ะนี่เอาโยนทิ้งไว้เลยค่ะนี่แล้วก็เอาหญ้าปกเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็มันก็สิพอน้ำแข็งละลายมันก็สิ ออกหน่อเลยค่ะ นี่ค่ะสวนผักพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้สิพาพาชมสวนผักน้องสาวค่ะ พาชมสวนผักน้องขาวนี่ก็ เอ่อเป็นกระเทียมค่ะนี่กระเทียม เอ่อกระปลูกเอ่อหน้าหนาวคือกันค่ะ ปลูกหน้าหนาวคือกันพอเอ่อ เอ่อหนาวปุ๊บก็โยนลงเลยค่ะโยนแล้วก็เอาหญ้ามากบเลยค่ะ พูนอยู่พูน อันนี้ก็แปลงผักเพื่อนค่ะนี่แปลงผัก แปลงผักของน้องสาวค่ะนี่ อันนี้เป็นมันฝรั่งพันธุ์ อ่าพันธุ์สีม่วงค่ะนี่ พันธุ์สีม่วงต้นเพิ่นก็สิเป็นสีม่วง ค่ะอันนี้ก็หอมใหญ่คือกันค่ะนี่หอมใหญ่ อยู่ในไอ้ไอ้ที่เคียบุรีนะ นี่ค่ะสวนน้องสาวนี่กับปลาเป็นปลามันฝรั่งค่ะ เป็นอันนี้เป็น Radies Radies ค่ะนี่ Radieschen Radieschen นี่ค่ะเพิ่นก็สิงามเนาะค่ะตรงนี้เป็นหัวแล้วพี่น้อง นี่ค่ะหัวเพิ่นสิอยู่ ในดินนี่ค่ะหัวเพิ่น โอ้มันโยก มันโยกมันบ่ค่อยใหญ่ค่ะนี่มันต้องมันมันปลูกแน่นกันโพดค่ะนี่พี่น้อง นี่ค่ะ
เขาเฮ็ดมาจังสั่นเด้
นี่ค่ะ
เบิ่งผักขมกำลังเก็บเลย
ถอนได้แล้ว นี่มันฝรั่งเอ้ยดอกดอกหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ก็ได้กินค่ะ มีทุกอย่างค่ะสวนน้องสาว นี่ค่ะเก็บได้เนาะ โอ้ยเดี๋ยวมันแตกมาไหมเดี๋ยวมันแตกใบออกมันเองหรอก เสื้อเอื้อยนี่นะคุณน้องสาว นี่ค่ะน้องสาว
นี่ค่ะ ฮัลโหล
อันปลูกผักอย่างนั้นคะน้อง
โอ้หลายอย่าง ปลูกลางละลิดละน้อยคือเด็กน้อยปลูกนี่แหละ
อัน อันนี้ต้นอัน
แต่ก็ได้กิน
อันนี้เป็นต้นยี่หร่าฝรั่งเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ อันใส่ขัวเนื้อเด้อค่ะแกงอ้อมเนื้อเด้อค่ะพี่น้องแซ่บขนาด นี่แหละค่ะ แต่ก็เนี่ยมีของกินทุกอย่างค่ะหน้าแล้ง
ต้นไอ้คืออีหยังก็ต้นคือเขิน
<laughs> นี่ค่ะของมีกินทุกอย่าง ดอกไม้ สวนดอกไม้ก็มีค่ะสวนก็นี่ค่ะบ้านที่เฮามาพักผ่อนกันเนาะค่ะเนาะ สิมาพักผ่อนเวลาวันหยุดวันหยังก็สิมาพักผ่อนอันนี้ก็เป็นต้นดอกหอมเอ่อคล้ายๆเหมือนหอมแบงค่ะแต่ว่าปลูกเที่ยเดียวก็ได้กินตลอดปีค่ะนี่อันนี้เพิ่นก็ เอ่อเฮ็ดเป็นผักหอมได้ นี่เป็นป่าดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาชมใหม่แต่ก็ เอ่อกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ Buari Saisopha เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
มาสิ